สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินตำซั่วเด้อจ้ะพี่น้อง ตำซั่วปลาแซลมอนจ้า คิดอยากพี่น้อง มื้อนี้อยากปลาแซลมอนอีกแล้ว เบิ่งจ้ะ ผักก็สิมีอันฟันฟ้าเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักสลัด แล้วก็พริกใหญ่ ปาปริก้า พุ้นน่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ไก่ซดน้ำจักบาทก่อนเด้อจ้ะ ตำซั่ว กุ้งสะดุ้ง มา มาจ้า <coughs> หาแนวมาเช็ดหน่อย โอ้ ก่อนสิกินกะลองคอจักบาทก่อนเนาะ กุ้งไก่ลวกบ่สุกแล้วพี่น้อง พอสะดุ้งสะดุ้ง หนาว ปลาแซลมอนก่อน ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันผักหลายอย่าง กุ้ง พอสะดุ้งสะดุ้งเลยล่ะ อันพันฝาก แซ่บ ปลาแซลมอนคักขนาดพี่น้องเอ้ย สดๆ คือสิเหนียวแท้ กินผู้เดียวลุยโลด อันไปงานวันเกิดหมู่ลูกมาเลยพี่น้อง <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลาแซลมอน ผักอันนั้นก็มักมากพี่น้อง มันออกขมๆ หน่อยๆ จั่งแซ่บ ผักอันนี้ฮอร์โมนหลาย อิหยังก็เขาว่า ผู้ใด <coughs> ที่กำลังเป็นวัยทองให้กิน <laughs> ไปงานวันเกิดหมู่ลูก เลยบ้านใกล้ขึ้นไปนี่ล่ะ <coughs> ไปอันหลังเลิกเรียน 2 ชั่วโมงพี่น้อง อยู่นี่เขาจัดส่ำนี่ล่ะ เอิ้นมาเหมือนห้อง แค่ว่าจัด 2 ชั่วโมง บ่ได้จัดเหมือนมื้อเด้ ครบ 2 ชั่วโมงแล้ว กลับบ้านไผบ้านมัน โอ้ <coughs> เผ็ดครับ โอ้ ใส่พริกแบบบ่นับเม็ดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้ำชา กินน้ำชานี่ก็สิ โอ้ ขอโทษด้วยจ้ะ เลอะทัก เลอะทักรักเธอ ปลาแซลมอน น้องโอ ฝรั่ง เริ่มปีใหม่แล้วก็สิงานหลาย งานวันเกิดเด็กน้อย มื้อนี้ก็วันเกิดหมู่ลีน่า วันที่ 14 ก็สิวันเกิดลูกสาวไก่ <laughs> วันนี้ไล่ไปตัวบัดนี้ อยู่นี่ถ้าเขาเชิญ เขาสิเชิญหมดห้องเลยพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยในห้องก็บ่หลาย 10 กว่าคนจั่งซี้เขาก็เชิญหมด เด็กน้อยบ่ 20 กว่า 30 กว่าคือบ้านเฮา 10 กว่าคนก็ชวนหมดเลย เขาสิจัดแค่กำหนด 2 ชั่วโมง ไก่จัดให้ลูกคือกัน อยู่นี่เขาสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง จัดให้แต่เด็กน้อย พ่อแม่ก็ไปส่งก็นั่งถ่า ต้องมองจังแมง กินเค้ก กินกาแฟถ่า อยู่ใส่จานปิ้ง <laughs> อยู่ใส่จานปิ้งอะ เอาผู้ใดมา สงสัยเพื่อนบ้านพี่น้อง เอาแป๊บนึงแล้วจ้ะ